สวัสดีครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการอนุมัติใบลาในระบบนะครับ ก็ถ้าในกรณีของการดูว่ามีใบลานะครับเข้ามานะครับ ให้มาดูที่เมนูนะครับ ก็คือระบบการลานะครับ แล้วก็อนุมัติใบลานะครับ เราจะเห็น รายการนะครับ ที่ถึงลำดับของเรานะครับ ที่ต้องอนุมัติ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเท้าความไปถึงตัวใบเอกสารใบลาก่อนนะครับ ว่าวิธีการที่เรา ผู้ลานะครับ ลาเข้ามาในระบบเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าอยากดูวิธีการคีย์ใบลานะครับ ให้ไปดูคลิปของการทำใบลานะครับ ตอนนี้ก็คือในกรณีที่ผมยกตัวอย่างเป็นคุณพงศกรนะครับ ในการที่จะทำใบลาพักผ่อนเข้ามานะครับเดี๋ยว คุณพงศกรเนี่ยจะต้องผ่านสองลำดับชั้นนะครับ คือลำดับชั้นแรกคือเป็นผู้ตรวจสอบนะครับ ก็จะเป็นว่าที่ร้อยตรีหญิงปุณิกานะครับ หรือนางสาวสุรีรัตน์นะครับ เป็นผู้ตรวจสอบ แล้วก็ผู้อนุมัติรายการก็จะเป็นคุณวิษณุศรีสังวานนะครับ อันนี้ก็คือตัวเอกสารนะครับ ที่คุณพงศกรทำเข้ามานะครับ ถัดจากนั้นนะครับ เราก็มาดู step ถัดมานะครับ ก็คือในกรณีที่ คุณปุณิกานะครับ เข้าสู่ระบบ แล้วก็จะมาทำการอนุมัติลำดับชั้นแรกนะครับ หน้าจอของการอนุมัติของแต่ละลำดับเนี่ยจะเหมือนกัน ก็คือจะเป็นลักษณะของการ list รายการที่เอกสารที่เราจำเป็นต้องอนุมัตินะครับ ขึ้นมารอ อันนี้ตัวสถานะนะครับ ก็จะมี สิบ รอพิจารณา สิบเอ็ด ส่งคืนแก้ไข หกสิบ อนุมัติ แปดสิบ ไม่อนุมัตินะครับ ก็คือในกรณีที่ผู้ลานะครับทำรายการเข้ามาก็จะเป็นสถานะ สิบ รอพิจารณา แล้วก็ทางผู้อนุมัตินะครับ เข้ามาก็จะมีตัวเลือกนะครับ ก็คือเราจะเลือกได้ในลำดับที่ส่งคืนแก้ไข คืออาจจะคีย์เอกสารไม่ครบ คีย์วันที่ไม่ถูกขาดไฟล์แนบอะไรต่างๆ คือเราสามารถที่จะตีไปแล้วก็เขียนคำอธิบายว่าให้แก้ไขตรงจุดไหนนะครับ เมื่อผู้ทำใบลานะครับ เห็นเอกสารตีออกมา ก็สามารถที่จะอ่านและทำความเข้าใจแก้ไขถูกต้อง เพื่อแก้ไขถูกต้องแล้วก็กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ สถานะก็จะย้อนกลับมาที่ สิบรอรอพิจารณาอีกครั้งหนึ่งให้ลำดับลำดับชั้นแรกนะครับ สมมุติว่าถ้ามีการตีกลับนะครับ ก็เราจะผ่านกระบวนการที่ลำดับชั้นแรกชั้นสองใหม่นะครับ ถัดจากนั้นนะครับ ถ้าในกรณีที่เห็นว่าใบนี้เราจะอนุมัตินะครับ เราก็กดอนุมัตินะครับ หรือถ้าเราเห็นว่าไม่ควรอนุมัติก็จะกดเป็น แปดสิบ ไม่อนุมัตินะครับ อันนี้ถ้าในกรณีที่มีการกดอนุมัตินะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ผมย้อนกลับไปเอกสารของคุณพงศกรใหม่นะครับ ถ้าเขาเข้ามาดูเอกสารนะครับ ในระหว่างที่ยังมีการอนุมัติยังไม่เรียบเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็คือ ในลำดับชั้นผู้ตรวจสอบก็คือคุณปุณิกามีการอนุมัติแล้วนะครับ ก็สถานะก็จะเป็นอนุมัติ แต่ในลำดับชั้นถัดมานะครับ คุณวิษณุยังไม่ได้เข้าไปอนุมัตินะครับ ก็จะเห็นว่ายังเป็นรอพิจารณาอยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือในคลิปนี้จะสอนถึงการอนุมัตินะครับ ผมจะใช้เป็นตัวแทนของคุณวิษณุนะครับ เข้าไปอนุมัติรายการตัวนี้นะครับ อันนี้เรามาดูในระบบนะครับ ก็คือการอนุมัติอย่างที่บอกไว้นะครับ ก็จะอยู่ในเมนูระบบแสดงผลออนไลน์ของบุคลากรที่เป็นระบบการลาทับข้อมูลเวลาการปฏิบัติงานนะครับ เมนูที่สองอนุมัติลานะครับ เมื่อถึงลำดับชั้นของเราเอกสารจะมารอนะครับ ว่ามีเอกสารอะไรบ้างที่เราต้องอนุมัติ ในตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเป็นใบลาพักผ่อนของคุณพงศกรนะครับ ลาเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนเจ็ดนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ใน สถานะที่ให้เราอนุมัตินะครับ ถ้าในกรณีที่เราจะส่งคืนแก้ไขนะครับ เราคลิกจะมีข้อความให้ถามเหตุผลนะครับ เราสามารถแจ้งได้ว่า ให้แก้ไขปรับแก้ไขอะไรยังไงบ้างนะครับ ถ้า ถ้าถ้าผู้ผู้ทำใบลานะครับ มีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการส่ง คืนกลับมานะครับ การส่งคืนอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือเราจะ วน step ของการอนุมัติที่ลำดับชั้นใหม่นะครับ ก็คือต้องไปผ่านการตรวจสอบใหม่ของคุณปุณิกาใหม่ แล้วก็คุณปุณิกามีการอนุมัติปุ๊บก็จะผ่านมาถึงคุณวิษณุอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้ในส่วนของเอกสารตัวนี้ ถ้าอนุมัติเราก็กดปุ่มอนุมัติ ถ้าเราไม่อนุมัติเราก็กดไม่อนุมัติเท่านั้นเองนะครับ อ่าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็คือเราจะกดอนุมัตินะครับ แล้วก็โอเคยืนยัน อันนี้คือในเรื่องของการอนุมัติ อันนี้คือแล้วเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราสามารถที่จะมาตรวจสอบอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้คือผมขออธิบายหน้าจอนิดนึง ก็คือตรงนี้จะมีตัวกรองข้อมูลนะครับ ปีการศึกษานะปีการลานั่นเองนะครับ แล้วก็ ปีการลานะครับ ไม่ใช่ปีการศึกษาขอขออภัย คือปีการลานะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ คือสถานะสถานะคือเราสามารถดูรายการรอพิจารณา โดยปกติระบบจะ มีค่าเริ่มต้นเป็นรอพิจารณานะครับ แต่ผมจะลองเลือกเป็นอนุมัติเพื่อเพื่อดูรายการเมื่อสักครู่นะครับ ว่ารายการเมื่อสักครู่อยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอนุมัติ เราก็จะเห็นรายการเมื่อสักครู่นะครับ ที่มีการอนุมัติไป ซึ่งเราสามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดได้นะครับ ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับก็คือสามารถเขียนข้อข้อความต่างๆ หรือก่อนที่เราจะอนุมัติเราสามารถที่จะคลิกดูรายการได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อกี้ผมอาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก็เราสามารถคลิกเพื่อดูรายการนะครับ ว่า มีเป็นการลาประเภทอะไรนะครับ สามารถคลิกดูได้กดเวลาย้อนกลับก็กดถอยกลับนะครับ หรือเราอยากจะดูมีตัวกรองนะครับ อยากจะดูเฉพาะประเภทก็ได้นะครับ อันนี้ ก็ยังมีรายการค้างที่รอพิจารณาให้อนุมัตินะครับ อีกหนึ่งใบนะครับ หรือเราจะดูตัวที่เราอนุมัติเรื่องลาพักผ่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ที่เคยอนุมัติไปทั้งหมดนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ